วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆมาตะลุยเมืองประจวบกันอีกครั้งมาเที่ยวที่นี่บอกเลยว่าไม่เคยผิดหวังเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะว่าจะไปเดินลาดเช้ากัน
แวะ วัน
แต่ก่อนจะไปเดินตลาดเช้าก็มาชมบรรยากาศทะเลสวยๆของเมืองประจวบกันก่อนค่ะ แอนมาถึงประจวบเมื่อวานตอนเย็นนะคะฝนก็ตกนะ บรรยากาศเช้านี้ก็ยังครึมๆฝนอยู่เลยค่ะ ชมวิวทะเลสวยๆแบบนี้นั่งจิบกาแฟนี่มันได้บรรยากาศจริงๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนั่งกินกาแฟเสร็จแล้วแอนจะพาเพื่อนๆไปชมตลาดเช้ากันค่ะ และที่นี่เขาก็จะมีเพ้นกำแพงสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองประจวบเลยค่ะ ตลาดเช้าที่แอนจะพาเพื่อนๆไปเดินนี่เขาก็เรียกว่าตลาดเทศบาลเมืองประจวบค่ะตลาดที่นี่ก็มีทั้งของสดของแห้ง และที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือปลาจวดเค็มค่ะ ช่วงที่แอนมานี่ก็ได้มีโอกาสตกปลาเลยค่ะ พี่ๆนักตกปลาก็บอกว่าช่วงนี้ปลาจวดกำลังเข้าเลยค่ะเพื่อนๆส่วนในกะละมังน้ำดำๆนี่ก็คือหมึกต้มหวานค่ะน่าทานมากๆ ประจวบเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลอยู่แล้วค่ะ ใครที่อยากจะมาซื้ออาหารทะเลมาที่นี่บอกเลยไม่ผิดหวัง อาหารทะเลสดๆเลยค่ะเพื่อนๆก็มีของแห้งแบบไม่สดๆเลยค่ะ ใครที่จะมาซื้อของแห้งเป็นของฝากรับรองว่ามาลาดนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพื่อนๆดูปลาร้านนี้สิคะปลาทูแบบตาใสๆสดๆน่าทานมากๆ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือปลาโอย่างค่ะ เห็นปลาโอย่างแบบนี้ยักทำแกงไตปลาเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนร้านนี้ก็ขายเป็นเนื้อปูค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเนื้อปูสิคะราคาไม่แพงเลย เวลาแอนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการเดินตลาดนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เวลามาเดินตลาดแบบนี้ก็จะได้เห็นวิถีชุมชนวิถีชาวบ้าน นี่แหละค่ะเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งเลยกำลังเดินเพลินๆก็มาเจอร้านนี้ค่ะ เป็นห่อหมกปลาซากับเพื่อนๆห่อละ10 บาทเอง เห็นแบบนี้ก็ต้องจัดเลยค่ะ เพราะว่าห่อหมกนี่เป็นเมนูโปรดของแอนเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอาห่อหมกไปกินกันที่ที่พักค่ะเพื่อนๆยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆพอเดินออกมาก็จะมาเจอโซนนี้เลยค่ะ เป็นโซนขายพวกผักสดแล้วก็ผลไม้ แล้วเขาก็จะมีการเปิดขายของแบบนี้เลยค่ะ เป็นผักผลไม้สดๆที่ส่งตรงจากสวนเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเดินตลาดเช้าประจวบแบบนี้นะคะ ก็ห้ามไม่ยากเลย ตลาดเขาก็จะอยู่แยกธนาคารกรุงเทพตรงใจกลางเมืองเลยค่ะ เขาก็จะเปิดขายกันตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึงสายๆเลยค่ะเพื่อนๆรับรองว่ามาเดินแบบเพลินๆได้ของติดไม้ติดมือไปแน่นอน เดินตลาดเสร็จแล้วก็มาชิมห่อหมกกันที่ที่พักกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆห่อหมกสีเหลืองสวยน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆห่อหมกแบบเนื้อเนียนเนียนนุ่มๆเลยค่ะ กินห่อหมกแบบร่อยๆชมวิวบรรยากาศทะเลแบบนี้บอกเลยว่ามันฟินมากๆ ทริปเที่ยวประจวบยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเพื่อนๆมาประจวบทางทีก็ต้องจัดคลิปตกปลาสนุกๆให้เพื่อนๆได้ชมกันไว้เพื่อนๆรอติดตามกันด้วยนะคะ